คุณเคยช่วยใครโดยไม่รู้เลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลไหม หญิงสาวคนหนึ่งเจอชายหมดสติกลางถนน เธอไม่รู้เลยว่าการช่วยครั้งนี้จะนำเธอไปพบกับซีอีโอระดับประเทศ ความจริงที่ซ่อนอยู่อันตรายและความลึกลับ จะทำให้เธอต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ คุณคิดว่าเธอจะเลือกอะไร ติดตามจนจบคุณจะต้องฉาก ส่องไฟสีขาวจากโถงทางเดินสะท้อนผ่านกระจกใส ทำให้ดวงตาของเธอแสบเล็กน้อย กลิ่นสะอาดของบ้านผู้ชายคนนั้นลอยปะปนกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ จนเธอต้องกลั้นหายใจครู่หนึ่ง เสียงฝีเท้าของชายในชุดสูทกระทบพื้นอย่างเป็นจังหวะ เหมือนเสียงหัวใจเธอที่เต้นแรงไม่หยุด เธอขยับตัวหลบเล็กน้อย แต่เขากลับเดินเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม สายตาคมของเขามองเหมือนกำลังคาดเดาความลับบางอย่าง จนเธอรู้สึกเหมือนถูกมัดด้วยแรงกดดันที่ไม่เห็นตัว มือใหญ่ของเขาวางแก้วน้ำลงตรงหน้า เสียงกระแทกเบาๆดังชัดในความเงียบ เธอก็มองแก้วน้ำ แต่เธอรู้สึกถึงสายตาอีกคู่ที่กำลังจับตามองทุกท่วงท่า ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศไหลผ่านต้นคอทำให้เธอขนลุกวูบอย่างไม่เข้าใจ ชายคนนั้นโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย เสียงของเขาเบาแต่หนักแน่นจนเธอแทบลืมหายใจ เธอช่วยฉันไว้ แต่เธอรู้หรือไม่ว่าเธอกำลังก้าวเข้าเรื่องอะไรอยู่ หัวใจเธอหยุดเต้นเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกลับมาสั่นแรงกว่าเดิม เธอกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เพราะน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจคาดเดา ปลายนิ้วของเขาเลื่อนกระดาษแผ่นหนึ่งมาตรงหน้าเธอ กระดาษที่มีสัญลักษณ์บริษัทใหญ่ที่เธอเคยเห็นแค่ในข่าว ตัวหนังสือบนนั้นทำให้ลมหายใจของเธอติดขัด เพราะเป็นชื่อของบุคคลสำคัญระดับประเทศ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ และพบว่าเขากำลังยิ้มจางๆแบบที่อ่านไม่ออกเลยว่าเป็นมิตรหรืออันตราย บรรยากาศรอบตัวเธอเหมือนถูกบีบแคบลง จนเสียงหัวใจตัวเองดังแทบกลบเสียงทุกอย่าง ชายคนนั้นถอนหายใจเบาๆ แต่แววตาของเขากลับเข้มขึ้นเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างสำคัญ ตั้งแต่เธอช่วยฉัน ชีวิตเธออาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นไหว ทั้งที่ความจริงทุกอย่างเงียบสนิท แล้วเสียงประตูข้างหลังเธอก็ปิดลง ดังชัดราวกับย้ำว่าเธอกำลังติดอยู่ในโลกของเขาอย่างสมบูรณ์ เธอยืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้อง สายตาของเธอยังคงจับต้องชายตรงหน้า ความรู้สึกสับสนระหว่างความกลัวและความอยากรู้ทำให้เธอไม่กล้าก้าวถอยหลัง เขาเดินช้าๆรอบตัวเธอ แต่ทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็น เสียงนาฬิกาแขวนผนัง ดังติ๊กตอกชัดเจน แต่เหมือนเวลาหยุดเดินสำหรับเธอ ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่จับต้องได้ เขาเปิดประตูห้องด้านข้าง เผยให้เห็นห้องทำงานกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยเอกสารแผนภาพและรางวัลมากมาย แสงไฟจากโคมระย้าอบอุ่น แต่กลับไม่สามารถคลายความเย็นชาที่แผ่ซ่านในใจเธอได้ ชายคนนั้นนั่งลงบนเก้าอี้หนังสีดำ และหันหน้ามามองเธออย่างตั้งใจ เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร น้ำเสียงเขาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยอำนาจทำให้เธอสะดุ้งอย่างแรง ฉันไม่รู้ เธอพยายามตอบแต่เสียงสั่นเล็กน้อย ลมหายใจของเธอหนักขึ้นทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้ เขายิ้มบางๆ และยื่นมือมาหาเธอ นิ้วของเขาเย็นจนทำให้ขนลุกซู่ ฉันเป็นคนที่เธอช่วยไว้เมื่อครู่นี้ แต่ชีวิตฉันไม่เหมือนคนทั่วไป เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ตระหนักว่าตัวเองกำลังอยู่ในบ้านของซีอีโอใหญ่ที่สุดของประเทศ หัวใจเธอสั่นแรงจนแทบหยุดเต้น แต่ในสายตาของเขากลับไม่มีร่องรอยความโลภ มีเพียงความสนใจและบางสิ่งที่ลึกลับมากกว่า เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง และพบว่าเขากำลังหยิบแฟ้มเอกสาร เอกสารเต็มไปด้วยรายชื่อและตัวเลขที่เธออ่านไม่ออก แต่บางส่วนของมันเกี่ยวข้องกับชื่อเธอเอง ตั้งแต่เธอช่วยฉัน เขาพูดช้าๆ ฉันต้องให้ความคุ้มครองกับเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการด้วยสายตาและคำพูด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความอบอุ่นบางอย่างแผ่เข้ามา มันทำให้หัวใจเธอสับสน ระหว่างความกลัวกับความปลอดภัย เขาลุกขึ้นเดินมาหาเธออีกครั้ง และวางมือบนไหล่เธอ แรงกดนั้นไม่หนักแต่มีอำนาจบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สามารถถอยได้ เธอต้องอยู่ใกล้ฉัน เพื่อที่ฉันจะปกป้องเธอจากสิ่งที่กำลังจะมา เธอเบิกตากว้าง สิ่งที่กำลังจะมาคืออะไร ชายคนนั้นเงียบไป สายตาของเขาจ้องไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟเมืองวาววับในความมืด ความรู้สึกตึงเครียดในห้องสูงขึ้นทุกวินาที ฉันไม่สามารถบอกทั้งหมดตอนนี้ เขาพูด แต่เชื่อฉัน การช่วยฉันครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล สายตาของเขากลับมามองเธออีกครั้ง เต็มไปด้วยความลึกลับและความจริงบางอย่างที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในโลกของเขา โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจความลับและอันตราย เธอยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิด และมือที่เย็นของเขายังคงสัมผัสไหล่เธออย่างไม่ปล่อย โลกภายนอกเหมือนถูกตัดขาด เหลือเพียงเธอและชายที่เธอช่วยไว้ ความสงสัยความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันจนไม่อาจแยกออก ในใจเธอเริ่มรับรู้ความจริงบางอย่าง ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยืนอยู่ตรงนั้น ลมหายใจยังคงสั่นแรง สายตาของเธอจับต้องชายตรงหน้า ความคิดวิ่งวุ่นในหัว ทั้งความกลัวความสงสัยและความอยากรู้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวเหมือนมีแรงดึงดูดทำให้เธอไม่สามารถถอยหลังได้ เพดานสูงและผนังกระจกสะท้อนแสงไฟทำให้ห้องนี้เหมือนกับเป็นโลกอีกใบหนึ่ง ที่เธอไม่อาจออกไปได้ เขาหยุดตรงหน้าเธอ และวางมือบนโต๊ะไม้หนัก เสียงกระแทกเบาๆดังก้องในหูเธอ เหมือนเป็นสัญญาณเตือน ว่าตั้งแต่ตอนนี้ชีวิตเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอช่วยฉันไว้ น้ำเสียงเขาเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันไม่ลืมเรื่องแบบนี้ เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา เธออยากจะถามว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ลึกๆรู้สึกถึงความลึกลับบางอย่างที่ไม่ควรถาม ชายคนนั้นเดินไปรอบโต๊ะ สายตาของเขายังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เหมือนอ่านทุกความคิดในหัว แม้เพียงเศษเสี้ยววินาที ก็ไม่มีอะไรรอดสายตาของเขา เขาหยิบแฟ้มเอกสารขึ้นมาอีกครั้ง เลื่อนมือไปที่เอกสารบางแผ่น แล้วส่งมันตรงหน้าเธอ นี่คือสิ่งที่เธอต้องรู้ แต่เพียงการจับแฟ้มก็ทำให้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เธอลืมทุกความกล้าเดิมๆ และค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบแฟ้ม ความเย็นจากกระดาษทำให้มือสั่น แต่หัวใจเธอเต้นแรงกว่าเดิม ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกครั้ง และพูดเบาๆ ตั้งแต่เธอช่วยฉัน เธอคือส่วนหนึ่งของชีวิตฉันแล้ว คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ เธอชะงักไปชั่ววินาที แต่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น แม้รู้สึกถึงความไม่มั่นคงและความประหลาดใจ แสงไฟจากโคมระย้าเคลื่อนไหวเล็กน้อย ทำให้เงาของเขาและเธอเลื่อนตามพื้น เหมือนทั้งสองคนอยู่ในโลกของเงาและความลับ เขาโน้มตัวลงมาใกล้เธออีก สายตาเข้มจนแทบมองทะลุหัวใจ โลกภายนอกอาจคิดว่าฉันเป็นเพียงซีอีโอธรรมดา แต่ความจริงเต็มไปด้วยอันตรายและเรื่องลับ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็น แต่ก็มีความอบอุ่นบางอย่างแผ่เข้ามาในใจ ความสับสนความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันจนแยกไม่ออก เขาถอนหายใจช้าๆ มือยังวางอยู่บนโต๊ะ และดวงตายังคงมองเธอไม่วางสาย ตั้งแต่วันนี้เธอต้องเลือก อยู่กับฉันหรือกลับไปใช้ชีวิตเดิม หัวใจเธอสั่นแรง คำพูดนั้นเหมือนการตัดสินใจชั่วขณะ ที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งหมด เธอก็มองแฟ้มในมือ ทุกตัวเลขทุกคำเขียนในนั้น เต็มไปด้วยความลับ บางส่วนเกี่ยวข้องกับเธอเอง บางส่วนเกี่ยวข้องกับอำนาจที่เธอไม่เคยเข้าใจ เธอยืนอยู่ในความเงียบ เพียงเสียงลมหายใจของเธอและเขา แต่ในความเงียบนั้น เต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่รอให้เธอก้าวเข้าไป ก้าวเข้าสู่โลกของเขา โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจลึกลับ และสิ่งที่คาดไม่ถึง ความตึงเครียดพุ่งสูง หัวใจเธอเต้นรัวเหมือนจะระเบิด และสายตาของเขายังคงตรึงอยู่ เหมือนรอคอยคำตอบที่สำคัญที่สุด ทุกอย่างหยุดนิ่ง ก่อนโลกของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกจากอก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และเสียงหัวใจของเธอกลายเป็นจังหวะเดียวกับฝีเท้าเขา เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาไม่เคยละไปจากเธอ แม้เพียงเศษเสี้ยววินาที ก็เหมือนเขารู้ทุกความคิดในหัวเธอ ฉันไม่ใช่คนธรรมดา เสียงเขาเบาแต่หนักแน่น เหมือนทุบลงบนอกของเธอ ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เธอก็มองแฟ้มในมือ ตัวเลขและชื่อที่อ่านไม่ออก แต่บางส่วนเกี่ยวข้องกับเธอเอง มันชัดเจนจนทำให้เธอผงะ เขายืนใกล้ขึ้นอีก มือใหญ่ของเขาแตะข้างแก้มของเธอเบาๆ ความอบอุ่นและความเย็นผสมกันทำให้ขนลุกทั่วร่าง โลกของฉันเต็มไปด้วยอันตรายและความลับ เขาพูดต่อ และตั้งแต่เธอช่วยฉัน เธอเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว เธอถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ก็ไม่สามารถหนีสายตาของเขาได้ เหมือนถูกดึงเข้ามาในแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น ทุกความคิดถูกบีบอัดอยู่ในความตึงเครียดของห้อง เขาย่อตัวลงเล็กน้อย สายตายังคงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ คำพูดนั้นเบาแต่กลับเต็มไปด้วยอำนาจที่จับต้องได้ เธอเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เหมือนห้องนี้เต็มไปด้วยพลังที่มองไม่เห็น ทุกอย่างเงียบ ยกเว้นเสียงหัวใจของเธอ และเสียงลมหายใจของเขาที่กระซิบใกล้หู ตั้งแต่วันนี้ เขากล่าว เธอจะต้องเรียนรู้โลกที่ฉันอยู่ หัวใจเธอสั่นแรงจนแทบจะหลุดออกมา แต่ในความกลัวนั้น ก็มีความตื่นเต้นบางอย่างซ่อนอยู่ ความอยากรู้ที่ทำให้เธอไม่สามารถละสายตาจากเขาได้ ชายคนนั้นยื่นมืออีกครั้ง คราวนี้จับมือเธออย่างมั่นคง แรงกดไม่มากแต่เต็มไปด้วยความแน่นอน เหมือนบอกว่าเธอไม่มีทางถอยหลัง แสงไฟในห้องสะท้อนบนแฟ้มเอกสาร เงาของเขาและเธอคล้ายจะรวมเป็นหนึ่งทำให้เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ไม่อาจอธิบาย เขาเงยหน้ามองเพดาน ห้องเงียบสงัด แต่เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เหมือนทุกอย่างกำลังรอคอย เพียงคำตอบของเธอ เรียกฉัน เขาพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ หรือกลับไปสู่โลกเก่าของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกความคิดและความกลัวผสมปนเป ความสงสัยความกลัวความตื่นเต้นและความอยากรู้ ทุกอย่างรวมกันจนแทบระเบิด เธอก็มองแฟ้มในมืออีกครั้ง ทุกตัวอักษรทุกตัวเลขราวกับกำลังพูดกับเธอ ว่าเส้นทางที่เธอเลือกจะเปลี่ยนชีวิตตลอดกาลชายคนนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ ลมหายใจร้อนๆแผ่วเบาใกล้แก้มทำให้ขนลุกทั่วร่าง ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ เขากระซิบ เพราะหลังจากนี้ไม่มีทางกลับ เธอสูดลมหายใจลึก และในวินาทีเดียวกัน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง โลกภายนอกหายไป เหลือเพียงเธอและเขา และความลึกลับที่กำลังรอให้เปิดเผย ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกการเคลื่อนไหวทุกสายตา เต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ในที่สุด เธอค่อยๆยกสายตามองเขา คำตอบอยู่ที่สายตาเดียว คำตอบที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอยืนนิ่ง สายตาของเธอยังคงจ้องลึกไปในดวงตาของเขา เหมือนกำลังพยายามอ่านความลับทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ เขาเอื้อมมือไปหยิบแฟ้มเอกสารอีกชุด วางลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง เสียงกระแทกเบาๆก้องสะท้อนในห้องเงียบ หัวใจเธอเต้นรัวราวกับจะทะลุอก เขาเปิดแฟ้ม และดึงภาพถ่ายบางส่วนออกมา ภาพของผู้คนที่เธอไม่รู้จัก แต่บางภาพเธอกลับเคยเห็นชื่อในข่าว ตั้งแต่วันนี้ เขาพูดช้าๆ เธอจะต้องเรียนรู้ทุกสิ่งที่ฉันรู้ เธอเงยหน้ามองเขา พยายามซ่อนความหวาดกลัว แต่ไม่สำเร็จ เพราะสายตาของเขาเหมือนจะลึกเข้าไปในหัวใจ โลกนี้ไม่เหมือนที่เธอคิด เขากระซิบ มีทั้งอำนาจความลับและอันตรายที่รอคอยอยู่ มือของเขายังคงวางบนโต๊ะ นิ้วของเขาแตะปลายมือเธอเบาๆ แรงสัมผัสนั้นไม่หนัก แต่กลับส่งพลังบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สามารถถอยหนีได้ เสียงลมหายใจของเธอสั่นเครือ และเธอเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกๆ ที่มาพร้อมกับความหวาดกลัว ความตึงเครียดในห้องสูงขึ้นทุกวินาที เขาหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็ก เปิดหน้าแรกให้เธอดู ตัวอักษรเรียงเป็นชื่อและข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเธอ เหมือนเขาติดตามทุกย่างก้าวของเธอมาโดยตลอด ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ เขาพูดเบาๆ แต่เต็มไปด้วยอำนาจและความจริงจัง และตั้งแต่เธอช่วยฉัน เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ เธอรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นไหวใต้เท้า แต่ไม่มีใครเห็น มีเพียงความตึงเครียดและแรงดึงดูดระหว่างสองคน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ สายตาเข้มจนแทบมองทะลุหัวใจ หลังจากนี้เธอจะไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ เสียงเขากระซิบใกล้หูทำให้ขนลุกทั่วร่าง หัวใจเธอสั่นรัวจนเหมือนจะระเบิด ทุกความคิดถูกบีบอัดอยู่ในความตึงเครียด เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เขาเปิดแฟ้มอีกหน้า และเผยข้อมูลที่ทำให้เธอช็อกจนแทบล้ม เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอำนาจความลับและองค์กรลับที่เขาเป็นหัวหน้า ทุกอย่างเธอไม่เคยคิดว่าจะได้รู้ ฉันไม่สามารถให้ใครรู้นอกจากเธอ เขาพูด เพราะการรู้สิ่งนี้มันหมายถึงชีวิตและความตาย เธอเงยหน้ามองเขา สายตาของเขาเข้มและมั่นคง แต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับและบางสิ่งที่เธออ่านไม่ออก ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร เธอพูดด้วยเสียงสั่น แต่เขากลับยิ้มบางๆ เธอไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ เพียงแค่รู้ว่าตั้งแต่วันนี้ เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลมหายใจของเธอสั่นเครือ ความอบอุ่นแปลกๆ และความกลัวปะปนกัน ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจลึกลับและความเสี่ยงที่คาดไม่ถึง เขาลุกขึ้น เดินไปรอบๆเธออย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่ทำให้เธอไม่สามารถถอยได้ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นและความอบอุ่นผสมกัน ราวกับโลกภายนอกและภายในผสมเป็นหนึ่ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปง่ายๆ เขาพูด เพราะเธอเป็นส่วนสำคัญของชีวิตฉันแล้ว หัวใจเธอสั่นแรง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงเธอและเขา และความลับที่รอการเปิดเผย สายตาของเขายังคงจับจ้อง เหมือนรอคำตอบจากเธอ คำตอบที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง และตั้งแต่วันนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยืนอยู่ตรงนั้น สายตายังคงจับจ้องเขา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกลัวและความตื่นเต้น แต่ลึกๆก็มีความอยากรู้แฝงอยู่ เขาเดินรอบตัวเธอ ทุกย่างก้าวเหมือนแรงดึงดูดทำให้เธอไม่สามารถถอยหลังได้ แม้เพียงหนึ่งก้าว ความตึงเครียดในห้องสูงขึ้นทุกวินาที เขาหยุดตรงหน้าเธอ มือใหญ่แตะบนโต๊ะ นิ้วแตะปลายมือเธอเบาๆ แต่ความรู้สึกจากแรงสัมผัสนั้น เหมือนแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นทำให้เธอไม่กล้าขยับ ตั้งแต่วันนี้ เขาพูดเบาๆ เธอเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้แล้ว เธอเงยหน้ามองเขา สายตาของเขาเข้ม แต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่อ่านไม่ออก ความลับความอำนาจและความเสี่ยงซ่อนอยู่ในทุกคำพูด เขาหยิบแฟ้มเอกสารออกมาอีกชุด วางลงบนโต๊ะ และเปิดหน้าที่เธอไม่เคยเห็น ภาพถ่ายชื่อและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเธอและผู้คนรอบตัว บางส่วนเป็นชื่อที่เธอเคยเห็นในข่าว บางส่วนเป็นความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ เขากระซิบ เสียงเบาแต่หนักแน่น และตั้งแต่เธอช่วยฉัน เธอไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบกำลังดึงเธอเข้าไป ทั้งความหวาดกลัวความตื่นเต้นและความอยากรู้ ผสมปนเปจนแทบหายใจไม่ออก เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ลมหายใจร้อนๆแผ่วเบาใกล้แก้ม ทำให้ขนลุกทั่วร่าง สายตาของเขาเข้มจนแทบมองทะลุหัวใจ หลังจากนี้ เขากระซิบเสียงหนัก ไม่มีทางกลับ เธอรู้สึกถึงแรงดึงและความอบอุ่นแปลกๆ ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง เหลือเพียงเธอและเขา และความลับที่รอให้เปิดเผย เขาเดินรอบโต๊ะอีกครั้ง สายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เหมือนอ่านทุกความคิดในหัว แม้เพียงเศษวินาที ก็ไม่มีอะไรรอดสายตาเขา ฉันไม่สามารถให้ใครรู้นอกจากเธอ เขาพูด การรู้สิ่งนี้หมายถึงชีวิตและความตาย หัวใจเธอสั่นแรง เธอเริ่มรับรู้ถึงความจริงบางอย่าง ว่าการช่วยเขาไว้ครั้งนั้นไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญ เธอสูดลมหายใจลึก สายตาเธอยังคงจับจ้องเขา ทุกการกระทำทุกคำพูด เต็มไปด้วยพลังและอำนาจที่จับต้องได้ เขายื่นมือออก คราวนี้จับมือเธอมั่น แรงสัมผัสไม่มากแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง เหมือนบอกว่าเธอไม่มีทางหนีออกไปจากโลกของเขา โลกของฉันเต็มไปด้วยความลับและอันตราย เขาพูด และเธอเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว เธอยืนอยู่ตรงนั้น ทุกความคิดและความกลัวผสมปนเป ความตื่นเต้นความกลัวความสงสัย รวมกันจนหัวใจเหมือนจะระเบิด ในวินาทีนั้น เธอรับรู้ว่าโลกของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม ทุกการตัดสินใจตั้งแต่วินาทีนี้มีผลต่อชีวิตเธอและเขา เขาก้มลงไกล สายตายังคงจับจ้อง ตัดสินใจตอนนี้ เขากระซิบ เพราะหลังจากนี้ไม่มีทางหวนคืน เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง มือของเขายังคงสัมผัสอยู่ หัวใจเธอสั่นแรง และในที่สุดเธอรู้ว่าคำตอบของเธอจะเปลี่ยนชีวิตทั้งสองไปตลอดกาล เธอสูดลมหายใจลึก สายตาจ้องเขาอย่างมั่นใจขึ้นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงแต่ไม่หวาดกลัวเหมือนก่อน ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงจัง แต่คราวนี้มีแววอบอุ่นซ่อนอยู่เบื้องหลัง ดี เธอเลือกแล้ว เสียงเขาเรียบแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก เหมือนยืนยันว่าเส้นทางนี้จะเปลี่ยนชีวิตทั้งสอง เขาถอนหายใจช้าๆ รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า ตั้งแต่นี้ไป เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างค่อยๆคลายลง หัวใจที่เต้นแรงกลับมาสงบ แต่ยังคงตื่นเต้นอยู่เบื้องใน เพราะรู้ว่าโลกของเขาเต็มไปด้วยความลับและความท้าทาย เขาเอื้อมมือออกมาจับมือเธอ แรงสัมผัสนั้นมั่นคงและปลอดภัย โลกภายนอกอาจไม่เข้าใจเรา เขากระซิบ แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ปกป้องเธอเสมอ เธอยิ้มอ่อนๆ ความกลัวค่อยๆละลายไป เหลือเพียงความอบอุ่นและความมั่นใจ เธอรู้แล้วว่าตั้งแต่นี้เธอจะไม่ยืนอยู่เพียงลำพังอีก ทั้งสองคนยืนอยู่ตรงนั้น ในห้องที่เต็มไปด้วยความลับและอำนาจ แต่บรรยากาศไม่กดดันเหมือนเมื่อก่อน กลับเต็มไปด้วยความผูกพันที่ไม่สามารถอธิบายได้ แสงไฟสะท้อนบนโต๊ะแฟ้มเอกสารยังคงวางอยู่ แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้เธอกลัวอีกแล้ว เพราะเธอรู้แล้วว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอมีคนที่จะอยู่เคียงข้าง และโลกภายนอกแม้เต็มไปด้วยความท้าทาย ก็ไม่สามารถพรากความอบอุ่น ความมั่นใจนี้ไปจากเธอได้ เธอหันมองเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ และครั้งแรกในชีวิต เธอรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้เธอและเขาพบกัน หัวใจทั้งสองเต้นสอดประสาน ในความเงียบสงัด และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความลึกลับความตื่นเต้น แต่ไม่ขาดความอบอุ่นและความมั่นคงที่แท้จริง เรื่องราวจบลง แต่ชีวิตของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น